สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง carry กันฮะเกมนี้เป็น Miss Fortune carry เจอกับ Smolder carry ฮะ เลเวลหนึ่งฮะฝั่งสีแดงเหมือนจะเข้ามาทางป่าสีฟ้าฮะลุงปลอมา face check เข้ามาไม่รู้ว่าในป่ามีคนซ้อนอยู่สองคนฮะแล้วตรงนี้ฮะมีการบวกเกิดขึ้นแต่ว่า mid lane เป็นวาลาดนะฮะ damage ค่อนข้างน้อยนะ แต่ carry เป็น Miss Fortune ฮะเติมเติมกันได้อยู่โอเคฮะได้ heal ของลุงบอมมาแต่ว่าเสีย flash ignite ของนอติลุสฮะแหมเมื่อกี้นี้ลุงบอม face check เข้ามาแล้วนะแต่ว่าปิดไม่ลงฮะ damage ขาดไปลุงบอมเอาเป็น heal มาฮะ มาเข้าเลนมาฮะเกมนี้ bot lane นี่น่าจะชนชนกันได้นะลุงบอมนี่ก็สามารถเอามาชนกับ Miss Fortune ได้เออตั้งโลกัน ulti ของเขาได้อะส่วนใหญ่เจอ Miss Fortune ก็จะหยิบ support เป็นลุงบอมมาเนี่ยแหละ เอาเลนมาฮะเหมือนทีมฝั่งสีแดงจะได้ดันก่อนฮะนอตยืนดักอยู่ในพุ่มมาฝั่งสีฟ้านี่ต้องถอยออกจาก wave เลยนะเดี๋ยวจะโดนดึงเอาฮะแล้วเลเวลสองก่อน จึงไปโดนนอติรุสอ่าโดนลุงบลอมไปเต็มๆฮะลุงบอมไม่มีตั้งโล่โดนไล่ตีไม่หยุดแล้วกดแฟดไปเลือดเหลือหนึ่งเบอร์ ว้าวคือยืนดีแล้วนะยืนห่างๆแล้วเอาแต่เลเวลไม่เอา creep ไม่เข้า minion เอาแค่เลเวลพอแต่ว่าเขาสองปุ๊บเพกแฟดออกมาเรียบร้อยเลยฮะโดนดึง อ่ะเป็น big wave ดันเข้าไปแล้วทารอนเริ่มป่าฝั่งล่างด้วยฮะเพราะนั้นไม่มีใครมาช่วยได้แล้วนะ Miss Fortune อาจจะแฟดไปกด skill Q ใส่อะก่อนที่ลุงบอมจะเลเวลสองครับเมื่อกี้นี้อ้าว เอาเรื่องวะเออ เนี่ยลุงบอมเลเวลหนึ่งกำลังจะเลเวลสองอะ Miss Fortune รู้ว่าถ้าเลเวลสองเขาอัพโลมาแน่เขาตัดใจแฟดไปยัด skill Q ใส่เลยฮะของแท้นะเมื่อกี้นี้ mid lane นะเป็นวาราเจอกับอาเซียฮะว้าวคลิปที่แล้วเราเห็นวาลา top lane ใช่ไหมคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดู mid lane กันบ้างฮะว่าอาการจะเป็นยังไงเพราะว่า top lane เกมก่อนหน้านี้เนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยก็ ไม่ work สักเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กัน mid lane อาจจะ work นะส่วน top lane นะเป็นเจสเจอกับไซออนนะไซออนก็เจอได้เกือบทุกเกมแล้วนะมีป๊อปปี้เดินขึ้นมาซ้อนนะเข็นเข้าไป ไม่รอดแล้วต้องปล่อยจอยฮะสำหรับพี่เจส กลับเข้ามา bot lane นะฝั่งสีแดงเหมือนจะ freeze lane ใส่ฮะส่วนฝั่งสีฟ้าก็น่าจะต้องพยายามเคลียร์ wave นะแล้วนอติรุธถ้าหาจังหวะดึงในจังหวะที่ minion ตายอ่ะ ว้าว เล่นทีเผลอบ่อยนะเซิร์ฟนี้ นอตดึงไปโดนสโมเดอร์ไปเต็มๆแต่ว่าลุงบอมตั้งโล่ให้ฮะลุงบอมฮะ ว้าว โอ้ยับเลยว่ะ อืม อันตรายฮะเจอกับนอติลุสนะ support นี่ต้องเป็นตัวแท้งอ่ะคอยบัง hook ให้ carry ฮะแล้วนอติลุสฮะ กลับบ้านช้าฮะเหมือนจะไปไล่ฝั่งตรงข้ามมาเพราะเมื่อกี้นี้เขาจะ freeze lane ใส่ไงก็เลยไปไล่เจอทารอนเข้ามาล้วงหลังแต่ว่ามีป๊อปปี้ไว้ไกลแล้วเห็นทารอนชนกำแพงไปพร้อมกับพี่นอตนะจุด ignite แล้วเข้าไป auto ใส่อะเบอร์ เรียบร้อยฮะ ขอดูหน่อย <laughs> วาลา top lane นะตัวโปรดผมเลยนะวาลาเนี่ย แต่มันต้องเป็นสมัยก่อนอะดูดิ อันนี้ก็พยายามจะดัน wave ให้เข้าอะ เรียบร้อยเลยโอ้โห <laughs> เหม็นด้วยแฟดกลับมาที่ bot lane เราฮะ Miss Fortune นะตอนนี้ item นำไปอยู่พอสมควรแล้วนอตดึงใส่ลุงบอมไปฮะ ลุงบอมนี่ก็พยายามกัน hook นอตให้สโมเดอร์ตลอดนะ หัวแจ๋วเลยฮะสโมเดอร์อาจจะต้องรอมี item สักหน่อยฮะตอนนี้น่าจะยังไม่ไหวอะพี่นอตอะ <laughs> เขาเดินน่ากลัวมากนะ เขาเดินในพุ่มเดินแบบเหมือนจะดึงก็ไม่ดึง เดินน่ากลัวมาก ส่วน top lane นะป๊อปปี้เดินเกมรัวๆฮะสวยงามจัดๆจะได้นะ kill เมื่อกี้นี้เป็นนอนดูที่ได้ kill ไปข้างล่าง เขาเดินแบบ โซนพื้นที่ยับยับเลยอะนอตอะคุกไป คุกในพุ่มด้วยเอาเรื่องจัด ดัน wave เข้าไปแต่ว่าไม่มีใครลงมาได้ได้อะป๊อปปี้กำลังลงมาแต่ว่า wave น่าจะหมดก่อนนะ โมเดอร์นี่ยืนข้างหลังเลยฮะอันตรายมาก hook นอตอะ hook แม่งใหญ่แบบ กินทั้งเลนอะสโมเดอร์ตอนนี้เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วนอตหาจังหวะดึงสวยงามจะจัดแล้วลุงบอมตั้งโล่ให้สโมเดอร์กด ulti heal เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะ ว้าว สโมเดอร์เวลหกลุงบอมเวลสี่อะ นอตถ้ากลับบ้านไปเดินกลับมาที่เลนกลางนะมาช่วยวาลาเคลียร์ wave ให้เข้านะ สวยงามจัดๆฮะแล้วก็มีไวกัฟเกิดข้างบนฮะ ป๊อปปี้ก็ตัดสินใจเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนทารอนนี่ อยู่ใกล้ๆแต่ว่าเลือดไม่ค่อยพร้อมนะ ulti ก็ไม่มีฮะแล้วบูบับลีด้วยฮะโอเค ไวกับอันนี้น่าจะต้องปล่อยนะ <laughs> ตรงนี้ support หนึ่งหนึ่งกัน โอ้มีฮันนี่ฟูดเกิดฮะ เอส่วน bot lane นะ Miss Fortune ก็กดสโมเดอร์แบบยับยับฮะได้ บี เอฟ มาแล้ว แล้วได้เลยเหรอแล้วได้เลยฮะโอ้โห โอ้ ulti ตาย ส่วน mid lane นะวาลาดเริ่มหืออือกับอาเซียได้บ้างแล้วฮะแต่ว่าดู damage ดี พี เอส ฮะโอ้โหโอ้โหหลายรุ่นอยู่นะอือหือแทงแทงตัวรุด top lane สองสองกัน support กับ jungle นะทารอนกด ulti แทงเข้าไปใส่ป๊อปปี้แล้วนอติลุสกด ulti ใส่ทารอน knock up ทารอนไปฮะเจสยิง อี คิว ไปไม่โดนนะแล้วบัง ulti ของไซออนให้ได้อยู่สวยงาม ว้าว อุ้ย อ้าว แปดมอโต้ใส่อะ ตกไปหนึ่งทีส่วน bot lane ก็บวกกันเช่นกันนะ top lane พี่เจสมีแฟดอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะโอเคสวยงาม โอเค <laughs> นี่ไง เป็นไงฮะวาลาน mid lane ฮะของแท้ไหม คือมันเป็นตัวที่โดนทุกตัวตบอ่ะ เป็นตัวที่โดนแบบโดนยับทุกตัวอะ คือไม่สามารถเคาน์เตอร์ตัวไหนได้นอกจากแบบเล่น top lane แล้วเจอแทงอ่ะเจอไซออนอย่างเงี้ยเจอออนอย่างเงี้ยมันพอยืนฟาร์มฟาร์มได้ พอเจอตัวที่มันแบบ ชอบแกล้งหน่อยอะวาลานนี่คือเรียบร้อยเลยอะ <laughs> เออมันเล่นยากมันเล่นยากมันอ่อนแอไปหน่อยช่วงนี้ อ๋อได้เดินเกียวบอลแล้วอืม อ้าว คือจังหวะที่แฟดเข้าไปคือจังหวะที่เห็นว่านอตกับลุงบอมแบบตีกันอยู่อะ เห็นสโมเดอร์ยืนเดี่ยวเขาแฟดเข้าไปเลยฮะ หลายรอบไปนะจังหวะแบบทีเผลอเขาอะ วาลาได้ยืนเล่นไม่ไหวพยายามเดินช่วยเพื่อนนะกลายเป็นอาเซียถ่ายเพจยับยับเลยฮะชิบหายแล้วเกมนี้อาเซียอาจจะ comeback ได้นะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ แต่อาเซียไม่ได้ขึ้นตัดฮิวนะแล้วก็ยืนเลนได้แบบ แพรวๆมากๆอ่ะขนาดไม่ได้ขึ้นตัดฮิวนะมีทารอนโผล่มาทางด้านหลังอาโชเดใส่ไป เออ คือมันก็ได้แหละเราไม่ต้องขึ้นตัดฮิวก็ได้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่วิธีเล่นของแต่ละคนเลย รีบขึ้นไอเทมคีย์หลักก็ได้เกมนี้วาลาดยับไง ตัดฮิวก็เลยไม่ต้องเลย คือโซโล่ได้ตัวหนึ่งแล้วอ่ะตัดฮิวไม่ต้องอ่ะ <coughs> ถ้าสมมติว่าเลนมันทรงๆเราอาจจะขึ้นตัดฮิวมาก็ได้นะเออมาแซวมาอะไรเงี้ยแต่ว่าวาลาดแบบ ไม่รู้เลเวลเท่าไหร่ก็โดน solo queue แล้วอะตอนนั้นตัดฮิวไม่ต้องนะไอเทมหลักเลยดีกว่า ส่วน top lane นะพี่เจสโดน gank ไป สามสี่ ตัวนะแต่ว่าก็ยังไหวกับไซออนอยู่ฮะ เอาเรื่องนะพี่เจส ของอยู่ขึ้นตัดเกาะมาชิ้นแรกเลยอะ ฝั่งตรงข้ามมีเกาะสามตัวฮะ เอาขึ้นตัดเกาะมาเลย เอาเรื่องไหม jungle นะมาฟาร์มที่เลนกลางฮะ งงๆอยู่เหมือนกันนะอาเซียขึ้นไปฟาร์มที่ top lane นะไปแกล้งไซออนนะส่วน เอ๊ะอารอนโอ้โอ้โอ้ เผลอแป๊บเดียวนะ เรียบร้อยเลยเราจะรุดเอาให้อีกแล้วอะ อ่ะเกมนี้ mid แบกกับ carry แบกเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนตัวเนี่ยผมยังไงก็เชียร์ carry นะ carry แบกได้นี่แม่งทรงพลังกว่า mid lane เยอะฮะ เออ โอ้อยากได้ป้อมเหรอฮะแล้วยืน warp ทับวอร์ดไปเรียบร้อยเลย มันยับขนาดนั้นว่าสโมเดอร์มันสู้ไม่ได้แล้วดูดิ โอ้โห แบบไร้ทางต่อต้านนะแล้วจังหวะหลายๆครั้งคือไม่ได้อยู่อยู่ข้าง support อะ ตัวอย่างนี้ตลอดเลยอะ พอ bot lane ชนะฮะ support ก็ไปเรื่อยเลยฮะเกมนี้ ว้าว ฟอร์จูนะดันเลนเสร็จอยากจะลงมา gank พี่เจสฮะอันนี้เอาเรื่องจัดนะ ดันเลนเสร็จปุ๊บเดินหาที่ทำมาสวนนอตมา cancel recall ของอาเซียฮะ อาเซียต้องเสียตีเลย ลูกบอลก็เช่นกันนะพยายามหาเลนทำนะอันนี้ลงมาจับวาลาดนะซึ่งค่อนข้างยากนะจับวาลาดแต่ว่าวาลาดเสียมุดไปเป็นที่เรียบร้อยฮะลุงบอมต้องแข่งให้เพื่อนหน่อยนะ อ่ามะ ว้าว เจ้าเลย ป๊อปปี้ยืนรอพี่เจสอยู่ใกล้ๆอะฮุบคิวไปไม่โดนเจสวิ่งหน้าตั้งหารูบอมอะ พอพยายามเอาไปตี stack ให้แตกอะพี่เจสหนีเหอะ ว้าว อู้ knock up โดนไปสองตัวพร้อมกับกด skill Q โดนไปอีกสองนะปาโลยัดหน้าพี่เจสไป top lane ก็ Miss Fortune ไล่ยิงทุกคนที่ขวางหน้า มาเริ่มออเริ่มกรุ๊ปกันแล้วฮะน่าจะ หายป้อมกลางนะทรงนี้ ไหวยูไฟไม่แย่เลยอาเซียนี่แทงยับหมดนะ แต่เขาจะทำยังไงให้ได้แทงแค่นั้นแหละ จะได้แทงแต่แรงมากตอนนี้ เกมนี้สงสารอาเซียนะ คือเพื่อนในทีมไม่เอาตรงยับทุกเลนเลยฮะเออ ไม่ไหวสักเลนเลยฮะ คือไม่ได้แพ้ใน team fight ด้วยไงมันแพ้ตั้งแต่แบบยืนเลนอะคือยืนเลนไม่ไหวแล้วอะ อ่ะ top lane กับ carry บวกกันนะ เจ็ดแรงอยู่นะ เอาดีๆเอาวลาด เจ็ดเค ลุงบอมากำลังเดินมาปิด Miss Fortune อยู่ฮะ Miss Fortune ยังมีแฟดอยู่นะลุงบอมมีของหรือเปล่าปัก control ward อยากให้เพื่อน teleport มาฮะแต่ว่าเพื่อน teleport มาทางด้านหลังแล้ว ulti ใส่ไประยะประชิดต่อยไปติด stack อาเซียมาสวย ว้าว อืมนิดเดียว ไม่แย่ไม่แย่จับ Miss Fortune ได้แล้วก็ได้ป้อมที่เลนล่างไป เจสฮะดัน top lane แบบลึกมากๆนะฝั่งสีแดงนี่อ้อมหลังมาแล้วฮะเพิ่งรู้สึกตัวนะไม่น่ารอดแล้วสำหรับพี่เจสฮะ ออนก็จะขึ้นไปปิดอีกคนนะ เจสตายฮะน่าจะเสียราคาหรือเปล่านะ แต่ว่าวลาดเพิ่งกลับบ้านไปไซออน knock up โดนลุงบอมไปลุงบอมกันทุกให้อาเซียอาเซียโดน ulti ของนอติลุยแล้วต้องกดแฟดออกมาก่อนลุงบอมตั้งโล่กันทุกอย่างให้แล้วฮะแต่ว่าไม่ได้การ ulti ของไซออนอาเซียต้องกดซอนยาหลบเองอะใส่โอ้โห ว้าว อู้ โอ้เรียบร้อยเลย เมื่อกี้น่าเสียดายนะถ้าไซออนการ ulti ของ อ่าลุงบลอมการ ulti ของไซออนให้อาเซียแล้วอาเซียมันต้องเสีย อ่าซอนย่าเนี่ยผมว่า ไม่แน่นะ fight เมื่อกี้นี้เนี่ยอืม พอเขาเสียซอนย่าปุ๊บ โดนดัก knock up คือหนีรอดออกมาได้แล้วนะแต่ว่าโดน ulti ของวาลาดคือต้องปล่อยเลยฮะโดนทุกอย่างเกิน คือคือทำพิวละแต่ไม่ไหวจริง โอเคฮะ จี จี เป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้ ไวจีนะ carry ต่างอะเกมจบไวเลย jungle ก็ต่างด้วยเกมนี้อืมคือป๊อปปี้เดินไปไหนคือได้หมดแหละถึงก่อนถึงก่อนทารอนตลอดเลย แล้วก็ทำได้ดีมาก ส่วน mid lane นะวาลาดโชคดีนะโดนพี่อาเซียแบบยับยับเลยนะเกมนี้แต่ว่ากลับมาได้เพราะว่าทีมดีทีมแบก คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะใส่คลิปนี้สวัสดีครับ